อีกครั้งหนึ่งครับ มายังผู้หลักผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกท่านทุกนาย
โอ้โดนพอดไปแล้ว
ทีมงานพระป่าสามัคคี
โอ้โดนพอด
เอฟ ซี จากหลายๆสถานี มาเป็นกำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณอย่างสูงยิ่งมาอย่างพ่อบ้านสะพานเบิร์ท่านนายกท่านกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการทุกๆภาคส่วนนะครับเอาจากนี้ผู้อยู่ขอมีชัยครับผู้ไปขอให้มีโชค เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอพี่น้องสุขุสุขคนร่ำรวยร่ำรวย คิดเงินออกคิดเงินครับผมคิดพ่อไปเป็นพ่อไปเงินไหลกองทองไหลมา
พี่น้องเต้ยลาเสร็จแล้วค่ะเหลือพ่อเปียกพ่อเปียกต้องเอาไปให้รถขั้นทางคุณ
การไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ
เดี๋ยวถ่ายหน่อยของมัน
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ลงทางไหนล่ะ
สำหรับการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เอาลงทางคุณเหรอวะ
ทุกๆไมตรีจากใจมอบให้ ศิลปินบนเวทีแห่งนี้ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
อ๋อ แสดงว่าลงทางคุณอ่านี่
ไหม
ขอบคุณ ขอบคุณมาลัยจาก เอฟ ซี บ้านฮักน้องฮักแพงนะพี่น้อง
อันนี้ อันนี้แม่แก้วค่ะ อันนี้ขอบคุณแม่แก้วค่ะ ขอบคุณสำหรับมาลัยเมื่อคืนนะคะสำหรับ
ป่ามดเออ
ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official จากบ้านฮักน้องฮักแพง เมื่อคืนหนูได้ปลุกเพิ่นไปเอา
<laughs> เรานอนอยู่
ของแม่ติ๋มก็เหมือนกันค่ะ
เออ ของแม่ตีมก็มีเหมือนกันมาลัยเอฟ
อันนี้เอฟ
ซี น้องฮักแพง
ซีของน้องฮักแพงค่ะ
เอออันนี้อันนี้ในแชทใช่ไหม
ใช่
อีกอันหนึ่งไลฟ์สด
ขอบคุณค่ะ
โอเค บัดนี้อีน้อยๆอยู่ใส่บัดนี้เอา
นี่น้อยๆอยู่ข้างบนค่ะ
ถ้าได้ลงมาบ่ ไปเฮาเอานี่ไปพอเปียกพอเปียกอยู่รถข้างพุ่นไปไป
ไม่ได้ใส่นี่
มันลงมาทางไหนวะ โอ้ถ่ายรูปอยู่บ้านได้ลงมา
เอาท้าย
ไปเจ้าเอาไปให้เลยเดี๋ยวพอเปียกแล้วสิเก็บของไป อยู่รถขั้นพุ่นรถขั้นพุ่น เอาถือของน้องก็ได้
ไปไหนนี่
เอาไปพ่อเปียกไงพ่อเปียกยังไม่ได้ พี่น้องในคลิปอันที่ว่าเสื้อไผ่มาไล่ จะจะขาดพ่อตุ้ยกับพ่อเปียกเพราะว่าอัน ปุ้ยอันตัดต่อแล้วสันดิ เศร้าพี่นะจังเสียมาให้เพิ่นก็เลยเออเอา เดี๋ยวจังทายตอนน่ะ ตอนเต้ยลาเสร็จเนาะของพ่อตุ้ยกับพ่อเปียก แล้วนอนตื่นไปสุเทียก็เห็นแล้วลงมาปิด
เราไปอยู่ฟังขุนได้
ฟังไหน
ฝั่งนู้น ไม่มีนะคะ
เอ้าพ่อเปียกไปไหนอ่ะ
มันนี้เดินมา มันนี้เดินมาพนันลูกสาวเอิญยัง
ใส่เอา
เสื้อดำ
เออ เออ ปุ่นปุ่นอยู่ทั้งเทิงทั้งเทิง บอกพ่อตุ้ยอันพ่อเปียกกันแน่เลย อันพ่อเปียกกันแน่
พ่อเปียกพี่แนวสิถาม พ่อ เงินอยู่เต็นเสีย
ไปอำแล้วดิ <laughs> ไหนสิที่มาแกล้งคนเดียว
หนาเขาเป็นตะแกรง
<laughs> สิแกล้งผู้ใดเลย
ตุ๊กตาเสียตุ๊กตาลูกเสีย
อันนี้สิเสียอยู่ดิ
<laughs>
เห็นว่าตุ๊กตาเสีย
เออ
เสียย้อนอย่าง
เสียย้อน
เอาเอาแล้วเราสิได้ฟังกันงานเนี่ยมาอะไรไม่คืน เ
ตาเปียกตาเปียกไม่ได้ตาเปียก
เจ้าเปียก
คุณบ้านฮักน้องฮักเปียกนะครับ
ไปเรียนมาใหม่นะของมาไล่
ตัวคนไปเรียนมาใหม่
หนูต้องไปเรียนมาใหม่แล้ว
โอ้ยหน่อยมาแล้ว อันจะเปลี่ยนชุดเหรอ แม่แม่เจ้าถือกล้องยี่หลาได้ปะ ไปไปไปพุ่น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 
อันพูดเลยค่ะ
ให้ไปท่องโนดท่องนี่มาด่วน
น้องก็คิดคืออายอายคิดจังใดน้องก็คิดคือกันขอเพียงอายอย่าแปรผัน ให้เหมือนวันแรกที่เรา เจอ อายให้สัญญา
ไอ้สัญญาเหรอ
ไอ้จบได้ไหมจบมาต้องเอาให้ได้ด้วยลูก
ที่ไอ้ก้าวไป ที่บ่มีใคร ที่มีนะ
แฟน เอฟ ซี รอฟังอยู่
เบิ่งยูทูบเบอร์นะพี่น้องนะวันนี้เช้านี้เตยลาเช้านี้
บ่อายอายาเอาไป มาเพิ่มเติม นางไอ คอยส่งเสริมเบิ่งแยงใจ รออายคน เดียว
ก็โอ้ยมันมาได้อย่าพึ่ง
อ่า
ก็ให้ฮักเฮาสูงขึ้นคือจังบังไฟ ให้ความหักผาแดงนางไอ
ป่าไปเด้อเด้อครับ
เพื่อบังไฟ ลาน
เอาปานนั้นบ่อายสัญญาไว้หลายยานอายลืมมัน ขอเพียงอายอย่าแปรผันผู้หญิงบ้านๆยังคารอ พี่
อ ยหยอกเจ้าเด้
มันนั่นง้อฟ้าเหลือง
แอบหาเขา แต่อยากบอกเจ้า
ไปดูไปดู
ว่ายังหา
อย่าหาเบาหยอกปานเบิ่งบ่ออกว่าอารมณ์บ่ดี เกิดชาติหน้าชาตินี้หัวใจดวงนี้อาย มานะ
มวนบ่พี่น้องวิ่งนี่มวนบ่แม่แม่เอฟ
มวนมวนจ้าเอาโจเด้อมารุ่นเด้อเอาปังปังนะคะ
ซี
แบบนี้จะธรรมชาติดีแต่หลังเวทีเฮาแบบ
แต่ว่าสปอนเซอร์ใช่ไหม
บ่ซีเรียสนะคะแบบมันม่วนกันธรรมชาติ
สปอนเซอร์ยังไง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่า
เอฟ ซี น้องอาเพมด้วยนะครับขอบคุณหลายๆฝากฝากไอน้ำแน่ฝากเอฟ
ไปเจอเสมอค่ะ
ซี น้องอาแพมเด้อติดตามไอมานะน้ำเด้
ฝากเอฟ
อ
ซี ไอมานะน้ำเด้อค่ะติดตามน้องค่ะ
ติดตามอยู่แล้ว
ทั้งคู่ทั้งคู่
ฝากด้วยนะครับ
เออแล้ว
ไวมากเลยลูกสาว
คุณว่าแล้ว
เอาขอบคุณมากมาได้คิดแบบกันไปเยี่ยมห้องทำงานก็ได้จ้าเยี่ยมห้องทำงานก็ได้จ้า อ่ะอ่ะอ่ะ ไปสิเมียก็กัน
โอ้ถอดเกือบแล้วก็ย้อนมาเต้นได้นะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
หนูอยากเฮ็ดอัน
เปิดงานก็
ม่วนอ่ะ
ไปหาเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวสายแล้ว
ไป
มาย่างมานี่ ไปไปเก็บของให้อัน
อีกสี่นาทีบ่บอกอีกสี่นาที
อาฝากแม่แล้วเด้อ
พอดีย่างไปส่งรถเดี๋ยว
เอาอันนี้ครบแล้วบอก
ครบแล้วค่ะแม่แม่จะไปเก็บของละค่ะ
เปลี่ยนผ้าเท่าเดียว
ยังไม่ได้เต้นเนี่ยปะ
ได้เวลาแม่เก็บแล้ว
เอายังบ่เต้นเอายังบ่เต้นเออเอาเอาไปเอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ
พาพาไปออกกำลังกายอยู่บ้าน